ไก่ทอดกรอบเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแซ่บสูตรนี้อร่อยมากๆใครทานก็ติดใจแน่นอน สวัสดีค่ะวันนี้พี่ขวดมีเมนูอร่อยง่ายๆมาฝากกันนะคะไก่ทอดกรอบน้ำจิ้มแซ่บค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยติดใจกันทั้งครอบครัวแน่นอนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการนำไก่มาหั่นเป็นชิ้นเต๋าพอดีคำนะคะไก่นี่ใครจะใช้เป็นในส่วนของอกหรือว่าสันในก็ได้ ตามชอบเลยค่ะ ก็จะหั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ วันนี้สันในไก่ครึ่งกิโลนะคะพี่ขวดก็จะใช้รสดีรสหมูหรือรสไก่ก็ได้ค่ะ1ช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะตอกไข่ลงไป1ฟองค่ะ แล้วเราก็จะมาผสมคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันเลยนะคะรสชาติตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องปรุงให้เข้มข้นอะไรเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะนำไปทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะก็จะมีรสชาติอยู่แล้วนั่นเองค่ะและเมนูนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆแล้วก็เสร็จไวด้วยค่ะเครื่องปรุงน้อยนะแทบไม่ต้องมีอะไรเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมแป้งทอดกรอบแล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะเราก็จะนำไก่ที่เราหมักผสมไว้เมื่อกี้นี้นะคะลงมาชุบในแป้งแห้งได้เลยค่ะ พอชุบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาชุบในเกล็ดขนมปังค่ะตอนที่เราชุบนะคะก็ให้เราบีบเขานิดนึงให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มาตั้งกระทะเทน้ำมันเตรียมทอดได้เลยค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะก็ปรับเป็นไฟกลางแล้วก็นำไก่ลงทอดได้เลยค่ะ พอดูว่าเริ่มเซตตัวนะคะก็ให้เราเกลี่ยๆพลิกกลับด้านแล้วก็ทอดเรื่อยๆได้เลยค่ะ เราก็ทอดจนได้สีเหลืองทองประมาณนี้นะคะ ก็เตรียมนำขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูไก่ทอดกรอบเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแซ่บนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้ค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆ ใครทานก็ติดใจแน่นอนลองทำกันค่ะ